สวัสดีครับ ผมเอกลักษณ์สุทธิสุขจาก ดี เอส ที Intertrading วันนี้ผมจะมาแนะนำระบบ tour guide หรือ intercom แบบไร้สาย ยี่ห้อ Retekess ที ที หนึ่งสองหก ซึ่งคุณสมบัติพิเศษของรุ่นนี้เลยนะครับ คือสามารถพูดคุยสื่อสารโต้ตอบแบบ สอง ทางได้ทุกเครื่องในช่องสัญญาณเดียวกันครับ โดยอุปกรณ์ชุดนี้เหมาะสำหรับกรุ๊ปทัวร์เยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยว โรงงานอุตสาหกรรม การไปดูงานสัมมนาอบรม คอร์สเรียนขี่ม้า คอร์สเรียนต่างๆ การรับฟังการแปลภาษาในงานแถลง หรือการบรรยายทั่วๆไปครับ อุปกรณ์จะมี สอง ส่วนด้วยกันคือเครื่องส่งสัญญาณและเครื่องรับสัญญาณ โดยเครื่องส่งสัญญาณสำหรับผู้บรรยายหรือไกด์นำทัวร์ใช้สำหรับผู้บรรยายออกไป ให้เครื่องรับสัญญาณทุกเครื่องรับฟัง เมื่อเครื่องรับสัญญาณของลูกทัวร์รับฟังและต้องการโต้ตอบสอบถาม สามารถกดปุ่ม talk ค้างไว้แล้วพูดคุย เครื่องรับสัญญาณและส่งสัญญาณทุกเครื่องที่อยู่ในช่องสัญญาณเดียวกัน ก็จะได้ยินเสียงการพูดคุยพร้อมๆกันครับ ในด้านคุณสมบัติ ตัวเครื่องออกแบบมาทั้งหน้าจอและปุ่มกดให้ใช้งานง่าย ดีไซน์สวยงาม ขนาดเล็กกระทัดรัด มีสายคล้อง ง่ายต่อการพกพา มีฟังก์ชันพิเศษที่ช่วยในการตั้งช่องสัญญาณ ตั้งการปิดเครื่องทุกเครื่องได้พร้อมกันอัตโนมัติ ผ่านเครื่องส่งสัญญาณเพียงเครื่องเดียวเพื่อประหยัดเวลา ตั้งช่องสัญญาณได้ สิบสอง Channel โดยใช้คลื่นสัญญาณ แปดร้อยยี่สิบสามถึงแปดร้อยหกสิบห้า เมกะเฮิรตซ์ ระยะสื่อสารได้ไกลถึง สองร้อยแปดสิบ เมตร คุณภาพเสียงมีความเสถียรคมชัดสูง ปรับระดับได้ สิบ ระดับ เครื่องส่งสัญญาณ หนึ่ง เครื่องสามารถรองรับเครื่องรับสัญญาณได้ไม่จำกัดจำนวน ช่องเสียบหูฟังขนาดมาตรฐาน สามจุดห้า มิลลิเมตร เครื่องส่งสัญญาณมีช่อง line in สำหรับเล่นเสียงจากอุปกรณ์ภายนอก เช่นโทรศัพท์มือถือ แล็ปท็อป เอ็ม พี สาม หรืออุปกรณ์อื่นๆ เครื่องรับสัญญาณมีช่อง line out สำหรับต่ออุปกรณ์ขยายเสียง จอแสดงผล แอล อี ดี แสดงสถานะต่างๆที่จำเป็น ง่ายต่อการตั้งค่าและการใช้งาน แบตเตอรี่ลิเธียมในตัวขนาด สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เปิดเครื่องใช้งานได้นานถึง สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง และ เจ็ดสิบ ชั่วโมงในโหมด standby ช่องชาร์จชนิด Type C ใช้เวลาชาร์จ สอง ชั่วโมง อินเตอร์คอมสื่อสารไร้สายหรือ tour guide ตัวนี้ ฟังก์ชันการใช้งานครอบคลุม ใช้งานง่าย และคุณภาพดีมาก ผมแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจอุปกรณ์ชุดนี้ หรืออุปกรณ์อื่นๆของเรา สามารถดูรายละเอียดได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม เพราะเราไม่ทิ้งลูกค้าดูแลตลอดชีวิต ขอบคุณครับ